ตอนนั้นเป็นเบาหวานความดันไขมันมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ เหนื่อย <laughs> โลกนี้ไม่ได้เป็นของเราเลย มองแดดเหลืองอ๋อใจก็ว่าไม่รอดหรอก
แล้วแล้วมามาเข้าโรงเรียนเบาหวานวิทยา
มาเข้าโรงเรียนอ่อนหวาน จ้ะแปดครั้งสองเดือน
สองเดือน
ได้หยุดยาจากหลังอาหารวันละสามเม็ดหยุดเลยค่ะตาในเลือด เอ วัน ซี หกจุดศูนย์ค่ะ
เอ วัน ซี หกจุดศูนย์ แล้วก่อนเข้าโรงเรียนตอนป่วยตอนนั้นเท่าไหร่
ค่ะ โอ้แปดหรือเก้า
ประมาณแปดหรือเก้า
เกิน เกินค่ะ เกิน
ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีเลย
แข็งแรงดีค่ะ
หลังจากเป็นนักเรียนเบาหวานวิทยา
ค่ะ
ครับอยากบอกอะไรต่อให้ประชาชนทั่วไปครับ
ค่ะ อยากบอกพี่น้องทุกคนที่กำลังอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่าพวกที่เป็นแล้วนะคะ ให้มาเถอะค่ะ เปิดใจมาอบรมเบาหวานหรือที่ไหนก็เปิดอ่อนหวานก็เข้าไปเลยค่ะ จะได้ทั้งสุขภาพทั้งกำลังใจ แล้วก็ได้หยุดยาสุขภาพแข็งแรงนี้ไม่เอาเหรอ รัฐบาลก็ได้ประหยัดเราก็ได้สุขภาพแข็งแรง แข็งแกร่งขึ้นทุกอย่างค่ะ ทั้งสภาพจิตใจกำลังกายได้ออกกำลังได้คุณหมอสอนทุกอย่างค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ